ทรงผมใหม่ แบบว่า
นี่ก็ตัดทรงผมใหม่เหมือนกันแค่ไม่ให้ดูเฉย
แต่ทรงผมเดิม
สวัสดีครับ
วันนี้มาฟิตเนสนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนข้างนี้
ใช่ว่าฝั่งนี้เหรอ วันนี้มาฟิตเนสนะครับ ทุกคนเขาโฟกัสแขนเธอกันหมดเลยอะ เขาว่าแขนเธอเสียวอะ
โอ้ my god
ฉันก็ไปฝั่งเดิมก่อน
อืมฟิตเนสจะปิดแล้ว
ฟิตเนสจะปิดแล้ว
แล้วแบบวันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม แล้ววันอาทิตย์อะ ฟิตเนสจะปิดเร็ว ฟิตเนสปิดเร็วแบบผิดปกติปะ
ใช่
ตอนเนี้ยมา
มาแล้ว
อ่าเธอถือไว้ เธอเหลืออีกเครื่องหนึ่ง
เธอเล่นอะไรต่อ
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมสแล้วทุกคน โอ๊ย
มาวันนี้มา วันนี้นะครับเราวันนี้เราเล่นหลังนะครับก็เล่นไปเครื่องนี้ เป็นดึงอย่างนี้นะฮะ นี่ ไหนเล่นอะไรวันนี้
วันนี้วิ่ง
อ๋อ
ดูดิสูงปะล่ะวิ่งขึ้นเขาอ่ะ
เลยปรับลงให้เขาด้วย เออ ฟิตเนสเหรอ ต่อไป
นี่คืออะไร
เล่นเครื่องนี้เล่นหลังฮะ อันนี้ นะ เธอคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมกัน
งั้นฉันไปเล่นเครื่องเครื่องนู้นนะ เธอเธอไปตั้งค่าฉันก่อน ถ้าผมต้องมาเล่นเครื่องนี้
อ่ะถือไว้ อันนี้เราสุดละ
ถูกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งนะ โอเคสุดละ ทุกคนมาดูอะไรกันอะเน็ตเก้าบาทเหรอ เลิกใช้เน็ตเก้าบาทนะลูกเอาทุกคนทุกคนงั้น ขอไปฟิตเนสก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เน็ตเน็ตไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ นี่ แหมพอเห็นกล้องปุ๊บทำแกล้งไปออกฟิตเนส ทำแกล้งไปออกกำลังกาย โอ้ อะ เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวคุณแบงค์ เล่นได้แค่นี้แหละ
เสร็จแล้วหนึ่งเซต
<laughs> ตัวเล็กจังตัดผมแล้วน่ารักมากเลยอะ ดูแบ๊วเลยอะ โอเค ทุกคนดูแค่นี้แหละมาไลฟ์บ่อยๆนะทุกคนเน็ตไม่ดี
ไปแล้วทุกคน
เน็ตไม่ดีเดี๋ยวมอสกับพี่แบงก์ก็ขอไปเล่นฟิตเนสก่อนเดี๋ยวถ้าว่างๆคงมาไลฟ์เนาะ เน็ตไม่ดีอ่ะสมทบทุนค่าสมัครเน็ตมาได้นะ ไปแล้วครับ